สวัสดีครับ ผมปอล้อโตคัสตอมช็อปนะฮะ วันนี้เอาอีกหนึ่งงานครับ เป็นงาน CNC ดุม เฉพาะดุมนะครับ คันนี้เป็นล้อของ Harley Street Bob ครับ ซึ่งลูกค้าเขาสั่งล้อมาเองนะฮะ คือเป็นล้อ CNC จากจีนมาแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้สั่งดุมมา ก็เลยให้ผมCNC ดุมหน้าหลังให้ใหม่นะครับ ก็อันนี้หน้าตาดุมครับ ดูกันก่อน น็อตยังเป็นน็อตสีดำนะครับ เพราะว่าผมสั่งน็อตสเตนเลสไปแล้ว แต่ยังไม่มานะครับ ก็เลยใช้น็อตดำแทนก่อนนะฮะ ยึดแล้วก็ใส่บูทกลางอะไรให้มันจบก่อนนะฮะ ครับ ก็ อย่างที่เคยเห็นคราวก่อนก็จะเป็น ล้อ CNC ของคัน 48 คันนี้ครับ ก็ทำดุมทำอะไรเหมือนกันก็ แต่คันนี้ลูกค้า request มาว่า อนาคตเขาอาจจะทำเป็นดิสเบรกคู่ เราก็ทำเป็นดิสคู่ให้รอได้เลยนะครับ <coughs> ก็ให้ดูหน้าตา ชิ้นงานเฉพาะอลูเนี่ยนะครับปกติผมใช้เกรด6เนาะเกรด6จริงๆก็แข็งมากนะ แต่ลูกค้า request ขอเป็น 7075 พอแม็กมันเป็นปัดเงามาครับ ก็พอ CNC เสร็จ ก็ ส่งไปปัดเงาครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับเผื่อพี่น้องใครสนใจครับ อยากขึ้นล้อทั้งวงแบบนี้ก็ทำได้นะครับ พร้อมดุมครับ โดยต้องส่งล้อเดิมมาด้วยนะครับ คือเจ้าของเขาส่งล้อเดิมซึ่งเป็นล้อซี่เนาะส่งมาแล้ว ผมก็จะวัดระยะครับ ให้มันเท่าเดิม เขาก็จับ ไปใส่ได้เลยครับผม หรืออยาก CNC ทั้งวงก็เหมือนที่เคยลงไปนะครับ เหมือนวงนี้ ก็ สามารถทำได้ครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าหน้าตาสวยงามประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสก็สวยเลย <laughs> วันนี้ก็เอามาให้ดูครับหน้าตาล้อหล่อๆนะครับผม โอเคครับ มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่ครับ สวัสดีครับ